อัปเดตรถเก๋งประจำเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบห้า กันค่ะ หน้าสำนักงานใหญ่เนี่ยจะมีอะไรบ้าง ผ่านมาประมาณครึ่งปีแล้วนะคะสำหรับ สองพันยี่สิบห้า ตอนนี้เนี่ยเดือนสิงหาคม ไม่ได้อัปเดตสต็อกกันมาสักพักใหญ่ๆหนึ่งแล้ว เดี๋ยวจีน่าจะพาไปอัปเดตกันดูนะคะ ว่าหน้าสำนักงานใหญ่เนี่ยมีคันไหนบ้าง แต่ว่าต้องบอกกันก่อนเลยนะคะ ว่าไม่ได้มีแค่สำนักงานใหญ่เท่านั้นนะคะ แต่ว่าเรามีถึง สี่ สาขาเลย ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานใหญ่ศรีสะเกษอุบลราชธานีหรือว่าในเมืองยโสธรก็เข้ามาได้ค่ะขุมพลังใหม่ยุคใหม่อย่างรถไฟฟ้าก็ต้องเข้านะคะ ตัวนี้เป็นรถ อี วี ค่ะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน แต่คันนี้ได้เป็นตัว สองพันยี่สิบสี่ เลยนะ รถวิ่งมาไม่ถึงปี และที่สำคัญวิ่งแค่หมื่นกิโลเท่านั้นเองนะคะ เนี่ยโคตรใหม่เลย แต่ว่าถ้าเกิดว่ายังไม่พอ เดี๋ยวไปดูกันต่อค่ะ อย่างคันนี้เนี่ยจะเป็น Honda City นะคะ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน นี่ก็ถูกนะ ปี สองพันสิบสอง ค่ะ อันนี้เนี่ยผ่อนถูกเพราะว่าผ่อน ห้าพัน แค่ประมาณ หก ปีหรือว่า เจ็ดสิบสอง งวดเท่านั้นเองค่ะ มี City แล้วก็ต้องมี Civic ใช่ไหมคะ ต้องเป็นคันนี้เลยค่ะ อ่ะ คันนี้อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ รถคันนี้เนี่ยเป็นรถยนต์ปี สองพันสิบสอง เช่นเดียวกันนะคะ ใครชอบเครื่องที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย แล้วก็ภายในกว้างๆนะ ก็จะคันนี้นะคะ คันนี้ผ่อนแค่ หก ปีนะคะ ผ่อนที่อยู่ที่ หกพัน กับอีก หนึ่งร้อย บาทนั่นเองนะคะ หรือใครดาวเพิ่มเนี่ยงวดถูกกว่านี้อีกนะ และที่สำคัญเลยเนี่ย รถยนต์แต่ละคันนะคะ มีเบี้ยพิเศษด้วยนะ เริ่มต้นที่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ออกรถทุกคันเนี่ยคือร้อยเดียวหมดเลยนะทุกคน เมื่อกี้ดู Honda City สีขาวไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ถ้าใครไม่ถูกโฉลกกับสีขาวเนี่ยมาสีดำก็ได้ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ค่ะ รถยนต์เป็นรถปี สองพันสิบสาม ค่ะ เลขไมล์เดิมๆทุกคันเลยนะคะ สวยมากๆ รับประกันหลังการขายค่ะ City คันก็มาค่ะ คันนี้สีเทา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน สวยมาก มาในส่วนของ Vios นะคะ สองแสน ต้นๆ เท่านั้นเอง มี สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน แล้วก็ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน ค่ะ จะต่างกันนิดหน่อยที่รุ่นย่อยนั่นเองนะคะ แต่สวยเหมือนกันทั้งคู่เลย ความแตกต่างเนี่ยก็จะแตกต่างกันหลักๆนะคะ ก็คือที่แม็กนั่นเองค่ะ คันนี้จะเป็นสีทองนะคะ ส่วนคันนี้จะเป็นแม็กสีออกเงินๆหน่อยนิดนึง ก็สวยนะ เอามาต่อกันที่ตัวจี๊ดค่ะ สองคันนี้นี่จี๊ดจ๊าดไม่แพ้กันเลย ไม่ว่าจะเป็นสีเขียวหรือว่าสีส้ม อย่างเช่น Toyota Yaris กัน สองคันนี้นั่นเองนะคะอ่ะเอาคันไหนก่อนดี คันสีเปรี้ยวๆแบบนี้ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคะ นี่นะคะ สวยมากๆ เป็นสีที่หายากกันทั้งคู่เลยนะ เพราะว่าไม่ค่อยเห็นสีนี้ในตลาดเท่าไหร่จริงไหม แล้วก็สวยด้วย ใครเบื่อสีขาวสีดำเนี่ยต้องจัดเลยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากได้งบเบาลงหน่อยก็ต้องคันนี้แหละเนาะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นั่นเองค่ะ ทั้งคู่เนี่ยงวดอยู่ประมาณ ห้าพัน ต่อเดือนเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็สังเกตเห็นได้ว่าส่วนใหญ่เนี่ยงวดมันจะถูกมากๆเลยเนาะ อยู่ที่ประมาณ สามพัน ถึงไม่เกิน หกพัน ประมาณนี้ค่ะ งบดีมากๆเลยแบบนี้นะคะ อย่าลืมทักหาศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ทุกคันเนี่ยรับประกันหลังการขายให้นานสูงสุดถึง สอง ปีอยู่แล้วนะคะ ทุกคน ยังไงลองเข้ามาดูนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยส่งฟรีทั่วไทยทำสัญญากันฟรีทั่วประเทศนะคะ ก็ลองติดต่อเข้ามาหาดูนะคะ ได้รถสวยใช้งานแน่นอน